มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้ไปตลาดครับ ได้แนวมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องตอนแลงครับ จะมีเนื้อใหม่ๆสดๆเลยครับ แล้วก็จะมีตับนะครับ คันแทนา 30 กีบนะครับ แล้วก็แจ่วเพี้ยนะครับ แล้วก็จะมีกับผักกับผักแกล้มครับ ก็จะมีถั่วนะครับ แล้วก็ต้นหอม โหระพา ใบคุณเลิศนะครับ แล้วก็ผักกาดกวางตุ้งนะครับ แล้วก็หอมใบม่อนครับ มาเด้อครับพี่น้องทางใกล้ทางไกล มากินข้าวกินน้ำเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันครับมื้อนี้ กับข้าวก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ซอยจุ่ครับ มาลองมึงดู คำแรกแหกหมานพี่น้อง ลองมึงดู หลมปูดจักบาทมึงดู นี่ครับ ซดเอาครับ ลองมึงคำแรกแหกหมานมึงดู ได้การครับ ข้าวเหนียวก็มีแล้วครับ ข้าวเหนียว มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวเป็นห่อมาครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อครับ ข้าวแซ่บๆนำกันครับ ตอนแลง ครับ กินซูชิบ้านเฮาครับ ลูกโดดครับ หามาจัดพี่น้อง หาแนวมากินแลงนำกันครับ กินพร้อมกันครับ จอยนาสวรรค์นี่แหละครับ ครับ คำใหญ่ๆครับ โอ้โหครับ อื้อหือ ไปตลาดก็จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับผม สวัสดีครับ